ดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาจัดกระเป๋าที่สอบแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะคะ เริ่ม นี่นะคะทุกคนแป๊บนึงมาแล้วนะคะ ทุกคนนี้แกะออกแล้ว ต่อไปเป็นกิฟไว้หนีบนะคะ อันนี้มันหล่นลงมาข้างนอกอ่ะ อันนี้มันเต็มแล้วอ่ะ มันไม่มีที่ใส่ก็เลยเอาออกมาข้างนอก เอาอันนี้ แล้วก็อันนี้แล้วกัน แล้วก็เอาเดี๋ยวเอาอันนี้เข้ามานะคะ ทุกคนวันนี้เราพูดเสียงดังไม่ได้นะ เพราะว่าพี่เราแฮกเกมอยู่ เริ่มหนีบลงไปตรงนี้เลยนะคะ ปึ๊บ หนีบยากนิดนึง เด็กปสองเราก็ต้องแบบนี้ละ ต้องมีของสวยงามนิดนึง เอาไปอวดเพื่อน อ่ะ ต่อเล่นค่ะ ตรงช่องนี้เราจะจัดตรงช่องนี้กันก่อนนะคะ เอากรรไกรจิ๋วไปโรงเรียน ต่อไป ต่อไปนะคะเป็นสกอตเทปสองไซส์นะคะ ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ มันจะอยู่ซ้อนกันแบบนี้ ปึ๊บ โอเค ต่อไปลิควิดค่ะ ขอเป็นลิควิดสีส้มนะคะ ปึ๊บ พี่เรากำลังแคสเกมคุยกับเราอยู่แต่ว่าเราขอตัว เอ เอฟ เค มาทำคลิปค่ะ แต่ตอนนี้ใน iPad เราก็ยังอยู่ในเกมอยู่นะ ต่อไปเป็นอันนี้ค่ะ สติกเกอร์บัสเอาไปด้วย เอาไปให้เพื่อน เอาไปสองอันพอเดี๋ยวไม่มีแพ็กการ์ด เอาไปสามอันนั่นแหละ เอาไป เอาไปสองอันแล้วกัน เพราะว่าแพ็กการ์ดก็สองอัน เอาไปโรงเรียนสองอัน อ่ะใส่ลงไปเลย เราไม่อยากใส่รวม แปะสติกเกอร์ตรงนี้แล้วก็ เขียนชื่อก่อนดีกว่า ปากกานี้ลบไม่ออกเราก็เลยชอบใช้ตัวนี้นะคะ นี่ ไป ไปกันต่อ ช่องนี้ปิดกันก่อนนะคะ ต่อไปเป็นพวกสติกเกอร์มาแปะตรงนี้เลย
นี่เก็บลายอยู่หรือเปล่า
เอาสติกเกอร์นี้ละกัน
ลายงานมันทุกคนไม่ได้
แปะไว้ตรงนี้ข้างๆ แล้วก็ตรงนี้ อีกตัวหนึ่ง
เป็นไฟล์
ปึ๊บ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปตรงนี้ เราจะใส่เป็นพวกของจุกจิกก่อนนะคะ
อยากเปลี่ยนชุดเลยได้ไหม
เออเอาอะไรไปดี
ตอนนี้เขาก็ชอบเล่นเป็นแบบ
โอ้พี่สา
เล่นเป็น
ว เดี๋ยว อี พี นี้จัดตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะเราต้อง รีบไปเล่นเกมกับพี่เราแล้วอะ บ๊ายบาย
มันเป็นแนวแบบเนี้ย